และมีอีกหนึ่ง unseen ที่หลายคนบอกกันปากต่อปากว่าพระธาตุที่อยู่ด้านหลังผมไม่ว่าเวลาจะผ่านไปเช้ากลางวันหรือว่าเย็นจะไม่มีเงาตกลงถึงพื้นเลย แม้ช่วงเวลาเดียว ว่ากันว่าจะมีหนังตะลุงที่อายุเก่าแก่กว่า 200 ปี กากหมูดีมาก เมนูนี้คือ สุดยอด สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยวไม่ซ้ำทางสัปดาห์นี้อยู่กับผมโจอี้ชัยยุทธเช่นเคยนะครับวันนี้จะพาทุกคนลงมาที่ภาคใต้จังหวัดที่ใหญ่เป็นอันดับ 2 ของภาคใต้ที่นี่คือจังหวัดนครศรีธรรมราชหรือที่ใครหลายคนเรียกว่าเมืองคอนเมืองคอนเนี่ยหรือว่านครศรีธรรมราชในอดีตเจริญรุ่งเรืองมากครับเพราะว่าเป็นเมืองท่าที่อยู่บริเวณอ่าวไทยนะครับประเทศข้างเคียงเนี่ยจะมาทำการค้าขายแลกเปลี่ยนสินค้าบริเวณนี้ ซึ่งถือว่าเป็นเมืองที่มีความสำคัญกับประเทศของเราอย่างมาก และในอดีตนะครับก็มีประวัติศาสตร์มากมายที่เราจะได้เรียนรู้ผ่าน 3 สถานที่ที่วันนี้เราคัดมา เริ่มต้นที่แรกนะครับ วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร ที่วันนี้เราจะมากราบไหว้กัน แล้วว่ากันว่าองค์พระธาตุที่นี่ไม่มีเงาเลยตลอดตั้งแต่เช้าจนถึงช่วงเย็น เดี๋ยวจะไปพิสูจน์กันว่าจริงอย่างที่เขาว่าหรือเปล่า หลังจากนั้นครับจะไปที่บ้านหนังตะลุงสุชาติทรัพย์สินศิลปินแห่งชาติปี 2539 นะครับและปิดท้ายที่ผมจะพาทุกคนไปที่ย่านเมืองเก่านะครับเรียกว่าย่านท่าวัง ตึกเก่าแก่กว่า 100 ปีในอดีตทำเป็นคาเฟ่ชื่อว่ายงคังคาเฟ่จะได้ชิมรสชาติอาหารของที่นี่ด้วย ทั้งหมดทั้งมวลจะเป็นยังไง วันนี้เรามีชื่อธีมด้วยนะครับ เที่ยวตลอน On Tour สนุกชัวร์ที่นครศรีธรรมราชถ้าพร้อมแล้วไปเลยกันเลยครับ และตอนนี้นะครับผมพาทุกคนมาถึง location แรกแล้วนี่คือวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารเมื่อเราเข้ามาในวัดนะครับ เราก็จะสำรวมกายสำรวมใจรู้สึกจิตใจสงบขึ้นเลยนะครับ วัดแห่งนี้เนี่ยมีเรื่องเล่าและก็ตำนานกว่าพันปีเลยก็ได้ ย้อนกลับไปในพุทธศตวรรษที่ 18 หรือว่าปี 1719 ก็ว่าได้นะครับ องค์ชายทันทกุมารนะครับกับองค์หญิงท่านหนึ่งเนี่ยได้นำพระธาตุหนีออกมาจากประเทศอินเดียครับแล้วก็จะมุ่งหน้าไปที่ประเทศศรีลังกาครับกลายว่าเรือแตกครับต้องหนีขึ้นมาบริเวณหาดทรายแก้วก็คือจังหวัดนครศรีธรรมราชในปัจจุบันนะครับโหราศาสตร์ที่ลังกาวงศ์นะครับได้มีการทำนายทายทักครับว่าบริเวณที่องค์ชายทันทกุมารไปเรือแตกในอนาคตจะเจริญรุ่งเรืองด้วยศาสนา องค์ชายทันทกุมารนะครับเลยได้ตัดสินใจนะครับแบ่งพระธาตุนะครับหรือว่าพระทันตธาตุเป็นพระเขี้ยวแก้วด้านซ้าย แล้วมาสร้างเจดีย์องค์เล็ก ๆ ที่บริเวณหาดทรายแก้ว และกาลเวลาผ่านไปเป็นดังคำทำนายจริงๆครับเพราะว่าปฐมกษัตริย์องค์แรกของจังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นก็คือพระเจ้าศรีธรรมโศกราช ได้มาสร้างพระธาตุเจดีย์ด้านหลังผมขนาดใหญ่ทับขึ้นมา ซึ่งมีขนาดความสูง 55 เมตร เป็นศิลปะแบบลังกาวง อยากให้ทุกคนนะครับลองสังเกตบนยอดนะครับจะมีความสูง 6.8 เมตร ซึ่งเป็นทองคำแท้ 100% นะครับและมีอีกหนึ่ง unseen ที่หลายคนบอกกันปากต่อปากว่าพระธาตุที่อยู่ด้านหลังผมไม่ว่าเวลาจะผ่านไปเช้ากลางวันหรือว่าเย็นจะไม่มีเงาตกลงถึงพื้นเลย แม้ช่วงเวลาเดียว เมื่อเรามาที่เมืองคอนแล้ว เราก็ต้องมากราบไหว้ที่นี่ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูรายละเอียดด้านในครับว่าศิลปะวัฒนธรรมการก่อสร้างจะสวยงามขนาดไหนตามมาเลยครับ เมื่อกี้นะครับผมพาทุกคนเข้าไปกราบพระธาตุมาก็คือใต้บริเวณฐานเจดีย์นะครับตรงนั้นเนี่ยเรียกว่าวิหารพระทรงม้านะครับตรงบริเวณทางขึ้นองค์พระธาตุนะครับจะมีจาตุคามรามเทพ2องค์นะครับอีก2องค์จะเป็นท้าวเวรุราชนะครับแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณเป็นเหมือนถ้าพูดให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆเหมือน security guard ไม่ให้มีภูตผีปีศาจหรือว่าสิ่งไม่ดีเนี่ยเข้าไปในบริเวณพระธาตุนะครับและในช่วงประเพณีวิสาขบูชานะครับแล้วก็วันมาฆบูชาของทุกปีเนี่ยจะมีประเพณีที่เรียกว่าแห่ผ้าขึ้นธาตุจะนำผ้าที่มีขนาดยาวเป็นพันหลาเนี่ยแล้วก็นำขึ้นไปพันองค์รอบพระธาตุจะมีทางเดินขึ้นไปเพื่อความเป็นสิริมงคลและใครได้อยู่ในประเพณีเนี่ยก็จะทำให้ขออะไรก็สำเร็จสมดังใจปรารถนารวยๆเฮงๆเนี่ยผมอยากให้ทุกคนลองสังเกตนะครับนี่เป็นศิลปะแบบลังกาวงนะครับจะมีช้างล้อมอยู่รอบๆเจดีย์นะครับทำไมถึงบอกว่านี่เป็นแบบลังกาวงครับเพราะว่ามีการค้นพบว่าเจดีย์ที่มีช้างล้อมแบบนี้เนี่ยเก่าแก่ที่สุดอยู่ที่ลังกาก็คือศรีลังกานั่นเองคือที่นี่เนี่ยจะมีการผสมผสานศิลปะหลายแบบนะครับมันก็จะมีขนบธรรมเนียมศิลปะที่มาหลอมรวมใกล้เคียงกันแล้วก็สามารถมาดูความสวยงามได้ที่นี่
ก่อนที่เราจะไปเที่ยวกันต่อ วันนี้เรามีเรื่องราวของโลกดิจิทัลมาฝากกันครับ
ก้าวทันโลกดิจิทัลกับ NT
ทุกวันนี้นะครับคุณผู้ชมเข้าแอปพลิเคชัน Facebook กันบ่อยขนาดไหน อย่างตัวผมเองนะครับถ้าว่างก็จะไถฟีดอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นการอัปเดตข้อมูลข่าวสาร หรือดูความเคลื่อนไหวของเพื่อนๆทำให้ในทุกๆ ปีนะครับมีผู้ใช้งาน Facebook เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ และมิจฉาชีพก็จะแฝงตัวเข้ามาอยู่บ่อยๆ โดยในวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมาดูสัญญาณที่บ่งบอกว่า Facebook ของเรากำลังถูกแฮ็กข้อมูล รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามกันครับในช่วงก้าวทันโลกดิจิทัลกับ NT ปัจจุบันมีผู้ใช้ Facebook กว่า 2,934 ล้านบัญชีทั่วโลก บ่งบอกได้ว่า Facebook เป็นที่นิยมในการใช้เป็นช่องทางติดต่อสื่อสาร และเปลี่ยนข้อมูลข่าวสาร รูปภาพ และเหตุการณ์สำคัญต่างๆ กับเพื่อนๆในสังคมออนไลน์ และแน่นอนว่ามีผู้ใช้งานเยอะขนาดนี้เป็นที่ล่อตาล่อใจของบรรดามิจฉาชีพ ในการใช้ Facebook หาผลประโยชน์ ซึ่งเราก็มักเห็นข่าวตามสื่อทีวีและออนไลน์กันอยู่บ่อยๆ แต่ความเสียหายเหล่านี้สามารถป้องกันได้ หากเรารู้จักตรวจสอบบัญชี Facebook ว่ากำลังถูกแฮ็กหรือไม่ อย่างแรกเลยครับ การแฮ็กบัญชี Facebook ของเจ้าของบัญชีโดยไม่รับอนุญาต ซึ่งอาจเกิดขึ้นได้การไปใช้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์ที่มีการล็อกอินบัญชี Facebook ค้างไว้ มิจฉาชีพสามารถเดารหัสผ่านบัญชี Facebook ได้ ผู้ใช้ Facebook ตกเป็นเหยื่อของเว็บไซต์ปลอมที่ทำขึ้นมาเพื่อหลอกขโมยรหัสผ่าน หรือเครื่องคอมพิวเตอร์ถูกติดตั้งซอฟต์แวร์ที่มีความสามารถในการขโมยรหัสผ่าน Facebook มีกระบวนการตรวจสอบและการป้องกันการเข้าใช้งานในลักษณะที่ต้องสงสัยว่าอาจเป็นการแฮ็กบัญชีได้ เช่น มีการส่งแจ้งเตือนว่ามีการล็อกอินจากอุปกรณ์ที่ไม่เคยถูกใช้ล็อกอินมาก่อนหน้านี้ หรือมีการล็อกอินจากต่างสถานที่ เช่น คนละจังหวัดหรือคนละประเทศ รวมถึงส่งอีเมลแจ้งเตือนและขอยืนยันเมื่อมีการพยายามเปลี่ยนรหัสผ่านบัญชี Facebook หากต้องการตรวจสอบว่าปัจจุบันมีอุปกรณ์ใดบ้างที่ล็อกอินเข้าใช้งานบัญชี Facebook นี้อยู่ สำหรับผู้ใช้ Facebook ผ่านโทรศัพท์มือถือสามารถทำได้โดย 1. เลือกสัญลักษณ์แถบเมนู 2. เลือกตั้งค่าบัญชีผู้ใช้ 3. เลือกการรักษาความปลอดภัย 4. เลือกสถานที่ที่คุณเข้าสู่ระบบเพื่อตรวจสอบประวัติการล็อกอิน 5. หากพบการล็อกอินจากอุปกรณ์ที่น่าสงสัย สามารถกดที่เครื่องหมายหลังชื่ออุปกรณ์นั้นเพื่อเป็นการยุติการใช้งานอุปกรณ์นั้นกับบัญชี Facebook และเมื่อรู้ว่า Facebook ของเราถูกแฮ็กก็ควรต้องเปลี่ยนรหัสผ่านทันที รวบรวมข้อมูลหลักฐานต่างๆที่เกี่ยวข้อง และระงับการใช้งาน Facebook บนอุปกรณ์อื่น เพียงเท่านี้ก็สามารถเพิ่มความปลอดภัยในการใช้ Facebook ของเราได้แล้วล่ะครับ
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน ปลอดภัยคือมาตรฐาน บริการคือหัวใจ ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิปช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ
จากวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารนะครับ อย่างที่บอกไปว่าเดินทางไม่ถึง 10 นาที เรามาถึง location ที่ 2 แล้วครับ ที่นี่ชื่อว่าบ้านหนังตะลุงสุชาติทรัพย์สินนะครับ ถือว่าเป็นพิพิธภัณฑ์หนังตะลุงแห่งแรกของประเทศไทยนะครับ โดยคุณลุงสุชาติทรัพย์สิน เป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงนะครับในปี 2539 ซึ่งที่นี่เนี่ยก็จะมีเรื่องราวประวัติของการเชิดหนังตะลุง และวันนี้นะครับเราจะได้ดูการเชิดหนังตะลุงนะครับจากพี่วาทีทรัพย์สิน ซึ่งเป็นทายาทของคุณลุงสุชาติทรัพย์สินมาเชิดให้เราดูแบบสดๆกันเลยครับ ด้านในเนี่ยว่ากันว่าจะมีหนังตะลุงที่อายุเก่าแก่กว่า 200 ปี เดี๋ยววันนี้พาทุกคนไปดื่มด่ำกับศิลปะการแสดงของภาคใต้อย่างหนังตะลุงกันครับ ตามมาเลย นี่ขึ้นมานะครับก็จะเห็นว่านี่เป็นหนังตะลุงเก่าแก่ มีภาพของศิลปินแห่งชาติครับ นี่คือคุณลุงสุชาติทรัพย์สินที่กำลังแกะตัวหนังตะลุงที่ทำจากหนังวัว โอ้ เยอะมากนี่ตัวละครแต่ละตัวพูนแก้วทองคง นี่ก็จะเป็นเรื่องของรามเกียรติ์นี่ก็จะมีเทวดา ยักษ์ นางยักษ์นะโหรายละเอียดเขาชดช้อยสวยงามมากเลยครับ หนังตะลุงเก่าแก่กว่า 200 ปีอยู่ตรงนี้เลย นี่ ตั้งแต่ปี 1795 โอ้โห 200 ถึง 250 ปีเขามีเขียนไว้เลยครับ นี่เป็นเรื่องของรามเกียรติ์ที่เก็บและส่งทอดกันมากว่า 4 อายุคนนะครับโหเก็บไว้ได้อย่างสมบูรณ์แบบมากครับ ที่อยู่ในมือของพี่นี่มันเป็นอะไรครับ
ตัวนี้จะเป็นตัวรูปของหนุมานค่ะ
หนุมานนะครับอ๋อแต่เห็นมีการแกะนำร่องสอนไปบ้างแล้วว่าต้องทำยังไง
ใช่ใช่ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือเด็กที่แบบมาเข้ามาเวิร์กช็อปก็จะมาต่อ
ครั้งแรกเลยนะครับ พอเราตอกจนครบแล้วมันจะเป็นยังไงต่อครับสมมติ
มันก็จะเป็นตัวเนี้ยค่ะ
ฮะเป็นอย่างนี้เลยครับ
ใช่ใช่ค่ะ
โอเค
กะประมาณให้ต่อครั้งหนึ่งแล้วก็ให้มันขาด
ได้ครับ
<chuckles>
ให้ขาดเลยครับ
ให้ขาดค่ะ
เราก็ตอกไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยมันก็สนุกดีเหมือนกันนะครับเนี่ย เหมือนเราได้มีสมาธิจดจ่ออยู่กับบางสิ่งบางอย่างเหมือนกันนะ ทำไปเรื่อยๆ และตอนนี้นะครับเราอยู่กับครูวาทีทรัพย์สินแล้วสวัสดีครับครูขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ครูวาทีทรัพย์สินทายาทนายหนังสุชาติทรัพย์สินศิลปินแห่งชาติที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ครับวันนี้ขออนุญาตเรียกพี่วาทีแล้วกันครับ
ได้เลยครับ
ด้านหลังของเรานี่คือเป็นเหมือนโรงละครย่อมๆเลยป่ะครับ
ครับที่นี่เราเป็นพิพิธภัณฑ์และแหล่งเรียนรู้เรื่องหนังตะลุง
เวลาคนคนหนึ่งจะสามารถเรียนเพื่อไปเชิดหนังตะลุงได้เนี่ยมันใช้เวลานานแค่ไหนครับพี่
แต่ปัจจุบันนี้เรามีสื่อต่างๆให้ลูกศิษย์เนี่ยสามารถเรียนรู้ด้วยตัวเองได้แต่ถ้าเข้ามาที่นี่เราใช้เวลาประมาณสัก
ครับ
2-3 วันหนึ่ง
ฮะ
สอนเทคนิค สอนเทคนิคการเชิดการใช้เสียงการเจรจาตัวละครนั่นคือสอนเทคนิคประมาณ
อ๋อ ครับ อืม
2-3 วันส่วนความชำนาญการเนี่ยกลับไปหาเอาเองฝึกฝนเอาเอง
ครับ ต้องเป็นประสบการณ์อีกหนึ่งคือสอนให้คนทำอ่ะทำได้แต่ทำให้ได้ดีหรือว่าเก่งอ่ะอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ครับครับ ครับ ครับ ครับเป็นเรื่องการอยู่ที่การฝึกฝน อดีตจริงๆแล้วสื่อหนังตะลุงเป็นสื่อบันเทิงที่
เป็นเหมือนสื่อหลักเลยป่ะครับ
มี ครับอยู่ในสังคมเนี่ยคนดูได้ง่าย แต่ปัจจุบันเนี่ยดูยากขึ้นนะครับแต่หนังตะลุงก็ยังควบคู่กับงานเทศกาลที่สำคัญของชุมชนเช่นงานเทศกาลเดือน10งานวันมาฆบูชาวันวิสาขบูชาก็ยังมีหนังตะลุงอยู่และที่สำคัญหนังตะลุงกับอยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แก้บนเช่นไอ้ไข่วัดเจดีย์
อืม อ๋อ เหรอครับ
มาแก้บนบวชที่วัดพระมหาธาตุนครศรีธรรมราชก็ยังเห็นอยู่นะ
ไอ้ไข่ก็ชอบดูหนังตะลุงครับ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้
จริงๆแล้วหนังตะลุงเป็นสื่อที่สามารถสร้างโครงเรื่องหลักๆไว้แต่สาระสำคัญในโครงเรื่องนั้นสามารถสอดแทรกเรื่องราวทางสังคมได้เลยตามยุคตามสมัยเช่นช่วงนี้เราเรื่องของกระแสการเลือกตั้งหนังตะลุงเราก็เล่นเรื่องเกี่ยวกับการเลือกตั้งไปครับ
ครับ ก็ใส่ได้ อ่า
ผมจะถ่ายทอด
ครับ
สมาชิกในครอบครัวก็ถ่ายทอดองค์ความรู้ให้ผู้ที่เข้ามาที่นี่มีความรู้กลับไปครับ
ก็ใครที่ยังไม่ได้รู้จักเรื่องราวของหนังตะลุงก็สามารถมาดูที่นี่ได้แล้ววันนี้เนี่ยไหนๆเราก็อยู่กับครู
ได้ครับ
ครูก็จะแสดงให้ดูว่าเวลาเขาเชิดหนังตะลุงเนี่ยเขาทำยังไงเพราะเขาต้องมีการร้องบทกลอน
ครับ ครับ ครับครับ
เล่นพูดไปด้วยวันนี้รบกวนหน่อยครับขออนุญาตเป็นผู้ชมนั่งดูเลย
ได้ครับ โอเคเชิญครับเชิญครับโอเคได้เชิญครับ
ป่ะลุยตามมา
ครับไปดูหนังกัน
นี่เขาเชิดคนเดียวนะเนี่ยแต่มีตัวละครตอนนี้เนี่ย4ตัวแล้ว
มาอยู่วัดศึกษากับพระตาฤาษีผมจะรออยู่ด้านนอก <laughs> ขึ้นมาลาอาจารย์ครับหลวงพ่อขึ้นมาลา แล้วขึ้นมาลาแล้วจะไปไหน <laughs> ผมจะเป็นนักท่องเที่ยวครับหลวงพ่อ แล้วทำไมต้องท่องเที่ยว <laughs> เพราะการท่องเที่ยวทำให้เกิดประโยชน์เดี๋ยวต้องไปดูรายการเที่ยวไม่ซ้ำทางก่อนครับหลวงพ่อรายการนั้นเป็นรายการที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวสาระดีพิธีกรหล่อมากครับหลวงพ่อ <laughs> ต้องติดตามชมให้ได้รายการนี้อรุณอมรินทร์ทีวีครับหลวงพ่อ
เย้ โอ้สุดยอดเลยครับนี่พี่วาที บอกว่าเดี๋ยวเราจะเล่นเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวก็คือชื่อรายการเที่ยวไม่ซ้ำทางแล้วก็ใส่เข้าไปได้จริงๆอย่างที่พี่วาทีบอกเลยว่าคือหนังตะลุงอ่ะมันสามารถใส่บริบทสังคมสมัยใหม่ได้เสมอเลยเนาะ
ครับสอดแทรกได้เลย ครับสอดแทรกได้แล้วก็ที่สำคัญคือหนังตะลุงเนี่ยเป็นสื่อที่ชี้นำสังคมในทางที่ถูกต้องนะครับ
ครับสุดท้ายแล้วครับให้พี่วาทีฝากหน่อยครับว่าเรื่องของหนังตะลุงให้คนรุ่นใหม่หรือว่าอยากเชิญชวนให้เขามาเที่ยวมาศึกษามารู้จักหนังตะลุงยังไงได้บ้างครับ
ครับ ก็ในฐานะคนทำพิพิธภัณฑ์ก็อยากจะให้ทุกท่านที่ผ่านนครศรีธรรมราชเราลองมาแวะมาชมพิพิธภัณฑ์หนังตะลุงดูว่ามีสาระเรื่องราวเกี่ยวกับหนังตะลุงอย่างไรและสำหรับการรักษาภูมิปัญญาท้องถิ่นการรักษาวัฒนธรรมของชาติเนี่ยเราทุกคนคนไทยควรจะช่วยกันนะครับ
ต้องช่วยกันไม่ให้หายไป
ที่สำคัญต้องช่วยกันนะครับท่านต้องเป็นนักรบทางวัฒนธรรมที่รักษาชาติไว้อย่าให้สูญสิ้นนะครับ
ชอบมากพวกเราต้องเป็นนักรบทางวัฒนธรรมนะครับที่ช่วยสืบทอดวัฒนธรรมและศิลปะดีๆแบบนี้สืบไปนะครับวันนี้ขอบคุณพี่วาทีทรัพย์สินมากครับ
ครับผม
ทุกคนเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ย ผู้ใหญ่พูนจะพาไปกินกาแฟนะไปกินกาแฟที่ร้านยงคังคาเฟ่ตามมาทางนี้เลยเดี๋ยวตามลุงพูนมาเลยนะผู้ใหญ่พูนไปแล้ว
ทำทุกอย่างเป็นไปได้ในทุกวัน The Power of Possibilities King Power Powering the Future Empowering the People ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิปช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ
และแล้วก็ถึงเวลาที่ผมรอคอยนะครับนี่คือสถานที่สุดท้ายที่วันนี้ตั้งใจจะพาทุกคนมาตรงนี้เนี่ยจะเรียกว่าย่านท่าวังนะครับในอดีตเป็นบริเวณท่าเรือนะครับที่มีการขนถ่ายสินค้าขึ้นลงบริเวณอ่าวไทยบริเวณนี้ก็จะเจริญรุ่งเรืองมากๆฮะด้านหลังของผมก็คือคาเฟ่หยงคังที่ผมตั้งใจจะพาทุกคนมาเป็นตึกเก่าแก่กว่า100 ปีแต่ต้องเล่าให้ทุกคนฟังก่อนนะครับว่าหยงคังเนี่ยจริงๆแล้วเป็นชื่อคลินิกเก่าแก่ของอากงเจ้าของร้านนะครับซึ่งหยงคังเป็นภาษาจีนแปลเป็นไทยว่าสุขสมบูรณ์เดี๋ยววันนี้เราจะลองทานให้สุขสมบูรณ์ตามชื่อร้านหยงคังคาเฟ่เลยเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันที่ถ่ายรูปเพียบเลยตามมา ซึ่งการตกแต่งเนี่ยจะเห็นว่าด้านขวาของผมนะครับจะเป็นเหมือนตู้เก็บยาของชาวจีนในอดีตเนี่ยก็วางเรียงได้สวยงาม การเดินไฟเนี่ยจะเห็นว่านี่เป็นแบบดั้งเดิมโบราณและเป็นกิมมิคเป็นลูกเล่นที่เขาใช้แสงเพิ่มเข้ามาเนี่ยสวยมากมาดูสวิตช์ไฟกันบ้างก็เก๋เท่ไปอีกแบบซึ่งเขาใช้ได้จริงนะมันไม่ใช่ prop นะเดี๋ยวผมลองเปิดปิดให้ดูสักหนึ่งกัน เป็นไง โอ้โหเหมือนในอดีตเลยสวยมากๆ โอ้โหเมนูเต็มโต๊ะเลยครับนี่คือเมนูที่ทางร้านนะครับเขาแนะนำมาแล้วผมก็ลองสั่งเลยมาดูกันดีกว่าครับว่ามีเมนูอะไรกันบ้างเริ่มต้นนี่เลยฮะมีซั่วหมูกรอบหยงคังด้านบนเนี่ยเขาดูเหมือนจะมีพริกเสฉวนหรือพริกเซี่ยงไฮ้เนี่ยใส่ลงมาด้วย ร้ายกาจมากมันจะมีความมันของพริกที่ถูกคั่วแล้วก็หมูกรอบพอมันคลุกเคล้าเข้าด้วยกันเฮ้ย เหมือนอยู่ประเทศจีนเลยอร่อยมากเมนูนี้ก็น่ากินมากครับเป็นข้าวคั่วกากหมูครับ กากหมูดีมาก เมนูนี้คือ สุดยอดมาดูข้าวต้มมาม่ากันบ้างดีกว่าครับเขาเสิร์ฟมาเป็นปิ่นโตแบบนี้เลยน่ารักมากเดี๋ยวเราลองเปิดดูครับ เดี๋ยวลองชิมกันเลยเริ่มจากนี้ครับผัดถั่วแขกแล้วก็จะมีพริกกรอบพริกทอดนั่นเองครับชิมเลย นึกถึงอาม่าจริงๆเลยคือเป็นชุดข้าวต้มของอาม่าที่อาม่าแบบชอบกินใช้โป๊ผัดไข่ แล้วก็เป็นเต้าหู้ขาวผัดหมูสับพริกเสฉวนนะครับนี่ อร่อยมากผมขอไปกินอาหารคาวให้เต็มที่แล้วต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยยังมีของหวานรอผมอยู่ด้วยเดี๋ยวกินของคาวเสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูของหวานกันต่อปะ รสแบบจีนต้นตำรับเลย ร้านนี้เนี่ยเขาคาวหวานครบเลยนะครับหลังจากที่เรากินของคาวอร่อยไปแล้วเรามาดูฝั่งคาเฟ่กันบ้างมีทั้งเค้กขนมและก็เครื่องดื่มผมจะเริ่มด้วยการดื่มกาแฟลำไยโอ้โห กลิ่นของซินนามอนแล้วก็กลิ่นของกาแฟน้ำลำไยมันขึ้นมาเลยไม่หวาน มาดูนี่ดีกว่ากาแฟร้อนสายไหมผมขอชิมกาแฟเปล่าๆก่อน ก็เป็นอเมริกาโน่ร้อนนะครับแล้วก็ใครอยากได้หวานๆเนี่ยเราก็ใส่ลงไปแบบนี้ แล้วเราก็ชิมอีกแบบหนึ่ง ก็จะมีความหวานขึ้นมาเล็กน้อยอยากได้ขนาดไหนใส่ลงไปได้เลยก็กินเป็นเหมือนขนมเนาะเพลินๆถ้าได้แป้งโรตีนี่ก็คืออยุธยาเลยแล้วก็นี่เป็น signature ของร้านนะครับใครมาต้องสั่งคาเทล่าเค้กนะครับอ๋อมันจะมีความเหมือนชีสเค้กของญี่ปุ่นประมาณนี้นะครับ เค้กไข่อ่ะ มันจะมีเบาๆนุ่มๆและเนื้อแน่นหวานน้อยกำลังดีอร่อยมาก ชิฟฟ่อนมะพร้าวอ่อนใบเตยนะครับ นี่อร่อยถูกปากมากชอบมาก โอ้โหที่หยงคังคาเฟ่ที่นี่นะครับทั้งคาวหวานอร่อยทุกอย่างครบจริงๆใครที่มาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับลองมาเดินย่านท่าวังเป็นย่านเมืองเก่ามาดูสถาปัตยกรรมมานั่งชิมเครื่องดื่มอาหารครบเลย และแล้ววันนี้ก็จบลงอย่างสวยงามนะครับกับทริปเที่ยวตลอน On Tour สนุกชัวร์ที่นครศรีธรรมราชที่วันนี้ผมพาทุกคนมาเที่ยวจังหวัดนครศรีธรรมราชเริ่มต้นตอนเช้านะครับผมพาทุกคนไปที่วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารนะครับได้ไปกราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลดูสถาปัตยกรรมแบบลังกาวงและก็ประวัติศาสตร์ที่มีมายาวนานกว่าพันปีจากนั้นผมพาทุกคนนะครับไปดื่มด่ำกับงานศิลปะของภาคใต้แบบโบราณนั่นก็คือหนังตะลุงสุชาติทรัพย์สินหรือว่าบ้านหนังตะลุงสุชาติทรัพย์สินนะครับสอนเราเชิดหนังตะลุงสอนเราแกะหนังตะลุงไปดูหนังตะลุงที่มีอายุเก่าแก่กว่า200 ปีอยากให้ทุกคนได้ลองไปเที่ยวจริงๆครับและปิดท้ายที่ผมพาทุกคนมาที่หยงคังคาเฟ่มีทั้งเครื่องดื่มขนมอาหารคาวหวานครบครันเลยแล้วก็เป็นสูตรต้นตำรับแบบจีนๆอยากให้ทุกคนได้มาลองชิมนะครับจะเห็นว่าจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับมีที่เที่ยวเยอะกว่าที่คิดไว้เลยถ้าอยากรู้แล้วว่าทั้งวันใช้ค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่ขึ้นมาเลยครับ ดูนะครับนี่แต่ละสถานที่ของเราโอ้โหค่าใช้จ่ายน่ารักมาก อยากติดตามรายการของเราทำยังไงครับ เด้งขึ้นมาแล้วหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเลยครับ นี่คือ QR code สแกนเราจะเด้งไปที่แฟนเพจ Facebook เที่ยวไม่ซ้ำทาง เพราะเที่ยวทั้งทีอยากให้เที่ยวไม่ซ้ำทางนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วย และในครั้งหน้าผมโจอี้และรายการจะพาไปเที่ยวที่ไหน ห้ามพลาดนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ขอขอบคุณ King Power เข้าใจนักเดินทาง บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน กาฟ
Amarin Tiwi.